สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางอันสิพาพี่น้องมาลกก้าเด้อพี่น้องเอ้ย
งาน
ออกแฮงงานอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าได้มื้อนี้ ลกก้าซ้ำหน้าพี่น้องเอ้ย อันซุเพิ่นลกมื้อวานนี่กะ ลกน้ำดำน้ำ แล้วก็เลยยังเหลือกันตะกร้าสี่ตานี่ก็ค่ากะเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า คนเด้นี่ ยังกะสี่ตา กะค่ากะเบิดก็สิลกให้ให้มันพอสี่ตานี่แล้วก็สิได้อัน ไทยดำพี่น้องแม่น้องมน
ดี
นี่ก็แม่น้องมนเนาะอะนะบ่าวนนท์คนหล่อพี่น้องเอ้ย คนหล่อดังสีหักๆในจังหน่อย
ต้องสินานๆแต่ว่าเมียดึงลาย
ก็คือสิอั่น หล่อแต่สำหรับสาวนางผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง <laughs> จำใจเว้าพี่น้องเอ้ยเว้าใกล้หูเขาเว้าแนวอื่นก็บ่ได้ <laughs> จังหน่อยขี้ตมก็สิวีมา
ฉันว่าบ่หลอก <laughs> อยากกินต้ม
โอ้ยขี้ตมวีมานี่ห่วยสนางหงายลงคะน้าแล้วได้นี่
ปืนเอาพี่น้อง <laughs> ปืนยาปืนมนเอาให้กับพี่สร้าง ลกนะง่ายอยู่ลกนั่น
หากได้เลือกเอาบ่ แม่น้องมนต์ลกกาไว้ได้พี่น้อง
ถ้าบ่มีหญ้าไว้กว่านี้
อืม
ขนาดอันลกซอยซื่อๆได้นี่คันจ้างนี่เว้ย
<laughs> สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องสนากะสิลงมาลกกาได้อบัดนี้ โอ้ยอย่าปินมาทางนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาลกกาซอยสนางนี่เด้อ
ได้แหละกันนะ
ซ่าน้ำหยาพี่น้องเอ้ย หยาลาย โอ้ยอัด อืมแดดแหละบัดนี้ หมวกเอาลงมาอยู่บ่เนาะ ขนาดว่าคอยลกกว่าเลือกได้พี่น้องเอ้ยหญ้าน่ะซ้ำกันนั่นแหละกับกะ
ลงมาค่ะบ่มีผู้ใดเอาน้ำมากินจักคนเลยพุ่น
<laughs> อืมอาดก้มลกจนแอวสิลงเลยก็ยังบ่เต็มกำ ก็บ่เลือกบาดเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยจักได้กะจักมัด ตอนนี้ก็กำลังพากันมัด แดดร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วสิพากันขึ้นพักเที่ยงเลยกำลังมัดอยู่
จักโมงเลยเป็นบ่ายแล้วบ่
จักบัดลกออกและกีบงามคักอีหลีเนาะเบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนกะนะพี่น้องเอ้ยงามงามได้บัดลกออกมาแล้วนั่นแต่บ่ทันลกคนที่จักอันใดหญ้าอันใดกะ
อืมสามกำเลย
เบิ่งนี่กว่าพี่น้อง อุ้ยกะรถพอปานนั้นแหละหญ้าละลายกระดอกสิบสองบ่สิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสองสสี่สหกสแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามสิบหกเอ้าได้สามสิบหกหมัด
โอ้
<laughs> ลกกะสี่ห้าคนพี่น้องเอ้ยกินเวลาไปครึ่งมื้อได้บ่ฮอดฮอดสี่สิบห้าสิบซ้ำบ่นี่นะเป็นตาหน่ายอ้าโธ่
กะงามโพด
โพดเรือลีเนาะกะกะกะเลียรอโอ้ยขึ้นก่อนเด้อมัดแล้วจังขึ้นน้ำลัง
โดยโดย
ประมาณสี่สิบมัดนี่แหละรวมๆแล้วพี่น้องเอ้ยตกผู้ละสิบมัดลกกะนี่หาคนก็จริงแต่ผู้หนึ่งนะเที่ยวไปใหญ่งัวพี่น้องเอ้ยบ่นับกะยาสี่คนพอดีได้ผู้ละสิบมัด <laughs> ลกกะแต่เช้าหาบ่ายจะนั่งสิขึ้นก่อนแหละปาดกะตอนนี้แห่งกะกีบงามเนาะอ้าตุ๊ยกขึ้นมาให้เบิ่งด้วยนี่นี่นะมัดนี่นะพะโลพะงานอะไรอืมเบิ่งดูพี่น้องปาโถแม่น้องม่อนปลูกกันผักบงพี่น้องเอ้ยผักหอมก็มีผักชีฝรั่งเห็นยังบานน
ไก่
บานนขึ้นมาก่อนมาปิ้งไก่อาหารเที่ยง
มันเป็นยังไง
เป็นยัง
แม่น้องมิน
ซื้อลงมาให้มัน
กินเถอะกินไข่
คือมันออกลอกแท้ อุ้ยทาแป้งมันออกลอกโอ้ไม่จังกะดะวาย
ไข่เดินปักมา
ซื้อลงมา
ยังสิป้อนข้าวบ่
อืม
ป้อนกับหยัง
ผมก็ชิ้นรอด
ชิรอด ปรุงเมนูตอนเที่ยงหั่นพี่น้อง นอกจากปิ้งไก่แล้วก็มี
ลาบเทา
นานพี่น้อย
ลาบเทาพี่น้องเอ้ย
น้องเคยกินบ่ เคยกินลาบเทาบ่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำสะนางเด้อคันบ่เคย อาหารดีได้นี่พี่น้องเอ้ยซื้อมาอ้ายเพิ่นมาแต่บ้านแล้วเพิ่นซื้อมา
ห้ามสุดยอดเลย
ลาบเทาก็แบบว่า
มาร้อยพอจะไปชาร์จแบตไว้มั้ย
ลาบเทาจะชุกเชิญพี่น้องเอ้ยใส่ตามมีตามเกิด มีหยังก็ใส่ไป
เอาผู้ค้ายก็ค้ายแต่เท่าเนาะ
ถ้าขายแต่เท่านะสิสิมีเครื่องมาครบแล้วเนาะ
น้ำนอนแล้ว หน่อย
ลาบแบบชุกเชิญ
จะยังเหรอวะบ่ทันนอนเหรอวะ
มีหยังก็ใส่ไปกินหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย
น้ำแม่ปอนลงละ
เมื่อยเฮ็ดเวียกมาเลยกินหยังก็แซ่บเบิด เครื่องสิใส่ลาบเทาพี่น้อง ต้มปลาโข
มันจะหิวขาวอยู่มือสั่นทดๆทั่ว
แล้วหัวกระเพาะขึ้นตั้งแต่ไปตึงแฮพู้น
มันเราเอิญมาเลยเลือก
กินยังกันมาถาม
ใส่ตำปลาลงไปแล้วพี่น้อง เอาไปสิหั่นหอม
ว่า
อันนี้ก็หัวสิไข่พี่น้องเอ้ยหัวสิไข่หั่น หรือว่าตะไคร้นั่นแหละเนาะ น้องแม่อย่าลิ้นลูก
นี่ลิ้นอย่าลิ้นน้อง
กินนะกินกินกินพอแล้ว กินชุบแล้ว
เฮ็ดแบบผ้าวอันนี้ <laughs> ซ้อมนำก็บ่ทัน
ไปไปแล้ว
ใส่เครื่องแบบว่าแนมนำก็บ่ทันได้พี่น้องเอ้ย พากันหิวแฮง
ผงนัวพี่น้องผงนัว
เป็นหน่อยให้พงนัว
ใส่ชูรสลงไปแล้วก็ใส่
ปลาโถใส่หน่อยเท่าสะ
ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่ แม่ใส่ลายโพด
อันยังไงเฮ้ย
ครบแล้วนะว่ะพริกก็ใส่เลย
อย่าพาตื่มน้ำปลาอย่างเด้อ
น่าสิเอาเกลือใส่คือซิมเบิ่งซะก่อน
อย่าพาได้ หัวดำๆเจ้าหนังไปขลอแต่พอดีจังหวะเอาถ่าย ถั่วกันยังมีเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนถ้าจะไปปลูกถั่วก่อนถ่าเฮาปลูกถั่วก่อน
<laughs> จริงๆต้องมีหัวหอยแล้วก็บักถั่วมะเขือเนาะลงไปนี่ครบเครื่อง
บ่เศร้า
แล้วก็มะแข้ง
เดี๋ยว
อ๋อก็ตะกี้โลสิบห้าที่นี่บ่ได้ได้แล้ว
อันนี้อีสักก็บ่มี
บอกก็โจ้ไว้ก่อนเดี๋ยวเฮาสิปลูกก่อน
ห้อยก็ให้ปีง
ทำตามมีตามเกิด
เจ้าลาย
ลาบตามมีตามเกิดนี่แหละ
หอยนะ
สุกเชิญมา เฮาชิม
คือหมักหลุดน้ำลายถ้าอีกนะบ่ หาหอยหอยอันเดือนะมามาเสมันกิน
ใช้เบอร์ใช้เบอร์สีเก่าสีเอาเบอร์
อืมพอ
หอยเดือใต้หมูพอใต้งาย
พอแล้วบ่
อืม
เอาพอ
โอเคแล้ว
เอาไปเบิดข้ามเลยเนาะ
หัวดาบลอง
แม่เด็กหน่อย
โซนข้าวซ้ำเลยบ่ <laughs>
หัวใหญ่ ตัวนึง
แม่เด็กหน่อย
ซ้ำแล้วเด้อพี่น้อง
มาครับ
เอาไปเอาไปไปนี่มันจุ่มมือลงเนี่ยเอาไปหอดได้นี่
โอ้ยลาบเท่าเป็น
ลาบเท่าแล้วและปิ้งไก่ฮอดขันได้แหละ
กำลังกำลัง
ที่แล้วแหละ
กำลัง
ไผ่อ่อนแท้
ได้เห็นไหม
อ่อน <laughs> ตก
เอาบวกมาดูสิที่
หัวดำคือรือ
นั่งนั่งกิน
ผ่าน
แห้งกูแล้วแค่ยังแต่จางคอยยังว่าจางซื่อๆอันนี้ว่าแห้งมาแถมอีก
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน กินข้าวเที่ยงกับลาบเทาพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่นะยังบ่สุกคุณยังปิ้งอยู่กับปิ้งกินก่อนก็กินหากันบ่ไหวพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่มีถ้วยมาให้ข่อยห้องบ่นี่
งานหนึ่ง
ทำไม
อ่าโธ่ปิ้งไก่มาแล้วพี่น้อง
ทำไม ทำไม
<laughs> ปิ้งไก่คือว่า
ทำไม
อืม
เผา
บอกชวนนะทำไม
โอ้ยตลาด
อันนี้ปิ้งไก่พี่น้อง
เอาไว้ให้ไอ้เม่นเนี่ยเด้อแรงกินบ่ปิ้งไก่นะ
หลายคนพี่น้องเอ้ยก็สิวุ่นวายเนี่ยจักหน่อยอย่าถือซ่ากันเด้อ
พูดมาไป
อายายถ้วยให้พุ่นละถ้วยแล้วบ่มาให้ข่อยซะถ้วย
เอาหมวดเอาไปใส่
นี่อุ่นนะ
ทำบริอุ่นจากการเมื่อตะกี้นะ
กินร้อนช้อนกลางบ่เด่นนี่
ลาบเทาพี่น้องลาบเทามันบ่คู่กันดอกคันสิเฮ็ดช้อนกลาง <laughs> มามาพี่น้อง
เข้ามา
คือจะหัวห้อย
กินกินตัวนี้ไก่ที่เบิ้ลเฮาเปลี่ยนตอนใหม่
เอาหมดละเอาหมดละเอาไปอุ่นแล้วสิใส่ถุงมาหัวเอามาลงมาแล้วก็
ข้าวติดมือยังสิใหญ่อยู่พี่น้อง
หลัง
หืม
ขายไก่ด้วยนะ
หืมเอาไปเอาไป
เกี่ยวข้าวแห้ง
ไปไปทำไม
เอาอุ่นแล้วบ่
จะไปข้างหลัง เปิดหมอเจ็บ เปิดมา
ลูกบอกว่า
มโนราทอดไข่ไหมอันนี้แม่น้องมน ปิ้งไก่ไหมพี่น้อง โอ้ยฮ้อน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 
ครับ
อืม
บอกว่า
<laughs> ยำ
หมดเพชร
ยำ
มาเร็วเฮ้ยมาเร็ว
มาลงกันใช้ว่าสิบ่ได้เบิด
อุ่นทำให้ห่อนแล้วจะมันบูดเนาะ
หืม
บอกว่า
บ้า
อันนี้นะเบิ่งเด้อเพิ่นสิกินกับในขาง
บ่แน่
เป็นหยัง
เบิ่งหมูเด้งนั่นแหละ
ห่างจากที่
มีดับเบิลเอ็ม
มีของแสบเนาะ
เอาแพ้มาเผ็ดเด้อมึงเด้อ คือว่าเห็นเผ็ดแจ่ว
ลาบเท่ากันสิประมาณนี้พี่น้อง
ไปลูก ของ
ก๋วยเตี๋ยวน่ะเด้เปล่า
เอามาอย่างเกลือ เกลือใช่
เอามาทำแบบแก้ว
เอาเลย เอาเลยบ่เป็นหยัง
เอามา
แล้ว
พยานโทรศัพท์ของง่ายลงเสียง
ฮะ
มันยันตกกับพอแห้งกัน
ต้มหมูไผใช่
ไปจำเจล
หมูกัน
พอมันกินข้าวแล้ว
ขัวหมู
เอาแพ้เหรอ
แพ้ก็มองขามมาขัวหมู
ใช่
คือบ่ว่าให้เล็กน้อยบ่
จักลืมเลย บ่ลงนี่โลด
เอาเล็กหน่อยเนี่ย
ทั้งยังลูก
เมื่อตอนนี้ละ
เอาตัวไหนไว้
ตับมันน่ะ
ตัวไหนไว้
บ่มีต้องเอาไว้ก็บ่ไว้ผู้ใหญ่กินเบิดแล้วก็แล้ว
สบายดีป้าลุงกินข้าว
คนในมัวนะ
น้องม่วนมากเลยพี่น้องสบายดีปะลุง
ไม่ไม่ไม่
อืมแบบนั้น แบบบวงร้อย
มีเครื่องครบให้ที่แซ่บเนาะ
เฮ้ย
ดำหน้าแล้วก่อนเตรียมเครื่องครบจังไปซื้อเขา
ดีไหมเนี่ย
อืมโทรบอกกู
ไปเอาไปซื้อ
เอาจะอยู่ใส่
เขาพาไปเอาอยู่นั่นน้องผือ
เขาไปเอา
ปลาโชดูแล้วน้องพื้นบอกมันไก่
เขาไปเอา
เป็นเขาก็เป็น
จนได้คายเขาไปเอา
เขาไปเอามากินแล้วเขาไปมันหลายๆเป็นเข่งว่าไงเขาใส่ถุงขายหรอกเมื่อเขา
แม่
นั่นคือบอก
แม่ เอาถึงกระเป๋า
มันไก่เฮาไปอยู่ใจของไปเอาบ่
ไอ้บ่วงมากเลย
ยกให้ในนนเขาบ่
อารมณ์เขาเห็นไหม
อะไร ไม่ร้อยกินกับข้าวเด้อเด้อในน้องมุ่นเด้
อยู่ในโรงขา
รับแล้วน้องมุ่น
เอา รับครับไป อืม
เท่านี่เป็น
มีคนมาพี่น้องเลย ยังก็
นั่งนั่ง
อ้าวว้าวไปเลย
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
กูคือว่ามึงสิลงไปเบรกอยู่ห่วยพุ่นนะ
กินข้าวก่อนเด้อ กินข้าวก่อนเด้อ เฮาก็กินข้าวพันอิ่ม
ที่เขา ข้าวมาขายดีเนาะ
มึงไหวยังไงเนี่ย
ขอบรับข้าวหิมะ
บอกมึงไหวยัง
ในเที่ยงแล้วนะ
ใคร
โทรบอกเขาเจ้าถ่าจังน้อยแล้วยังกินข้าวสิ
ใคร
โอ้ยอันนี้
แกงบ่
โอ้ย
เอาแกงบ่
ในเที่ยงมันมีสัญญาณนะเอ้ยมีนี่ก็
นางมาใช่ยัง
มาไปเวียงจันทน์
คนซื้อหนังมา
ลายบ่
เจ้าพันมาเอาแหละไปฝากไว้ในเฮือนเขา
ลายบ่
อิ่มละ
กินกินเมื่ออิ่มดอกกินโล
สองลูก
ขอปั้นเดียว
กินหาไว้ เขาหมกไว้แม่
เขาเอาเบิดเลย
เออไม่พอไหม
รอยอิ่ม
เจอหนาก่อนหัวหนาก่อน
ดูเลย
ใช่ตัวมาทำอีก
โลละแหวนโลละ
บอกหน่อย มีอยู่
ไปซื้อของมันนะ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวติดตามมึงสาวนางสาวลาวคลิปหน้าเนาะพี่น้องสาวนางสิพาเฮ็ดหยัง
ตอนกินอิ่ม
เดี๋ยวคลิปนี้สาวนางสิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี